ช่วงนี้รู้สึกไหมคะว่าโรคร้ายมันใกล้ตัวกว่าที่คิด คนวัยทำงานอย่างเราจะเหนื่อยจะลุยแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องห่วงสุขภาพอยู่ดี พอโรคร้ายมาเมื่อไหร่ก็ไม่เคยบอกล่วงหน้า แต่การเตรียมแผนประกันดีๆไว้ก่อน ช่วยให้เราจับมือได้ ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องใจ แผน iShield เป็นประกันโรคร้ายที่พี่เอ๋แนะนำเลยค่ะ ไม่ต้องส่งเบี้ยตลอดชีวิต เบี้ยไม่เพิ่มตามอายุ ไม่เจอโรคเงินก็ไม่หายเปล่า เพราะแผนนี้ส่งเบี้ยสั้นมากแค่ 20 ปี คุ้มครองยาวถึงอายุ 85 เบี้ยคงที่ทุกปี ลดหย่อนภาษีได้ 100%เลย ไม่เคลมก็ได้เงินคืนพร้อมผลตอบแทน เจอโรคก็จ่าย ไม่เจอก็กลายเป็นเงินเก็บ ครอบคลุมสูงถึง 70 โรค ตั้งแต่มะเร็ง หัวใจ สมอง ไต ยันตับวายเลยค่ะ สามารถเช็คเบี้ยประกันได้ง่ายๆ แค่บอกชื่อ เพศ อายุ พี่เอ๋ดูแลทั้งครอบครัวเลยนะคะ เพราะโรคร้ายอาจจะใกล้กว่าที่คุณคิดค่ะ ถ้ามี iShield อยู่ข้างๆ ก็อุ่นใจขึ้นเยอะ ดีนะมีประกัน